สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ ห้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ทุกๆท่านครับ เมื่อคืนนี้มีผลการแข่งขันฟุตบอลที่น่าติดตามและรับชมอยู่หลายคู่ เดี๋ยวไปดูกันว่าแต่ละคู่นั้นสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ รวมถึงโปรแกรมการแข่งฟุตบอลที่ลงเตะในค่ำคืนนี้ ว่ามีทีมไหนในลีกไหนลงสนามกันบ้างนะครับ ผลฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกรอบ แปด ทีมสุดท้าย ฟูมินิเซ่ชนะอันฮิลาส สองประตูต่อหนึ่ง ทำให้ทางด้านของฟูมินิเซ่นั้นได้ผ่านเข้ารอบ สี่ ทีมสุดท้ายนะครับ ผลฟุตบอลไวเคาส์ลีกาของฟินแลนด์ เอซีโอลูเสมอคูพีเอส สองประตูต่อสอง มาดูโปรแกรมการแข่งฟุตบอลที่ลงเตะในค่ำคืนนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกรอบ แปด ทีมสุดท้ายอีก สาม คู่ พายมารัสจะพบกับเชลซี คู่นี้จะเตะเวลา แปดโมงเช้า ปารีสแซงต์แชร์กแมงพบบาเยิร์นมิวนิก คู่นี้เตะเวลา ห้าทุ่ม และเรอัลมาดริดพบโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ คู่นี้เตะเวลาตีสามตรง ในส่วนของเจลีกวันนี้ก็มีลงสนามหลายคู่นะครับ มาชิดะเชเวียพบชิมิสุเอสพลัส คู่นี้เตะเวลา สี่โมงเย็น YouTube สยามสปอร์ตถ่ายทอดสด ฟาจิอาโนโยโกฮาม่าพบซานเฟฮิโรชิมา คู่นี้เตะเวลา สี่โมงห้าสิบห้า เซเรโซโอซาก้าพบกัมบะโอซาก้า คู่นี้เตะเวลา ห้าโมงเย็น YouTube บี จี Sport ถ่ายทอดสดนะครับ ในส่วนของวิสเซลโกเบพบโชนันเบเมเล่ คู่นี้เตะเวลา ห้าโมงเย็น คาวาซากิฟอนตาเล่พบคาชิมะแอตเลอร์ คู่นี้เตะเวลา ห้าโมงเย็น โยโกฮาม่า เอฟ ซี พบโยโกฮาม่าเอฟมารินอส คู่นี้เตะเวลา ห้าโมงเย็น YouTube สยามสปอร์ตถ่ายทอดสด ในส่วนของคาชิวะเรโซพบ เอฟ ซี โตเกียว คู่นี้ลงสนามเวลา ห้าโมงเย็น นาโกย่าแกมปัสพบโตเกียวเวอร์ดี้ คู่นี้ลงสนามเวลา ห้าโมงเย็น และคู่สุดท้ายเกียวโตแซงก้าพบนิงาตะ คู่นี้ลงสนามเวลา ห้าโมงเย็นนะครับ ในส่วนของไวเคาส์ลีกาฟินแลนด์มีลงสนาม สอง คู่ เอช เจ เค จะพบกับทางด้าน อีสต์เวสต์ คู่นี้เตะเวลา สามทุ่ม และ วี พี เอส จะพบกับ เอช เจ เค คู่นี้ลงสนามเวลา ห้าทุ่ม ในส่วนของอิตาเลียนนอร์เวย์มีลงสนาม ห้า คู่ ฮาคามพบบาน คู่นี้เตะเวลา หนึ่งทุ่ม ไวกิ้งพบสตอมกอสเซต คู่นี้ลงสนามเวลา สามทุ่ม วาเลเรนกาจะพบกับเฟรดริกสตัด คู่นี้ลงสนามเวลา ห้าทุ่ม คริสเตียนซุนพบโบโดกิม ลงสนามเวลาตีหนึ่งตรง และทอมโซ่พบโมน เตะเวลาตีสามตรงนะครับ ในส่วนของออสเตรเลียนคานสวีเดนมีลงสนาม สาม คู่ จี เอ ไอ เอส พบมันโม คู่นี้เตะเวลา สองทุ่ม ออสเตอร์พบมอนบี้เวลา สองทุ่ม และฮัมมาบี้พบวานาโม คู่นี้เตะเวลา สี่ทุ่มครึ่งนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา รวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลที่ลงเตะในค่ำคืนนี้ให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ